ให้พี่อาร์ตร่วม
ครับผม
งานวันนี้เป็นไงบ้างครับเชิญรางวัลเนาะของเรา
ก็ ตื่นเต้นดีครับ เหมือนจะเป็น
อีเวนต์แรกๆ
การออกงานแรก ๆ ของเราที่เรากลับมาเลยมั้งครับผม ก็น่าจะ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นดี
เออเป็นไงงานมันเริ่มกลับมาแล้วพี่อาร์ตหลังจากที่เราแบบเจอกับโควิดรอบที่แล้วรอบสองรอบอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
รู้สึกไง
สนุกครับ มันไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้มานานมาก ๆ แล้ว เราก็หยุดไปหลาย ๆ งานแล้วเนาะ มันก็ตื่นเต้นดีครับที่ได้ ได้ ที่ได้กลับมา
เออตอนตอนที่เราแบบพักโควิดหรือว่าเราอยู่กับบ้านเราค้นพบอะไรตัวเองไหมอย่างพี่อาร์ตหลายคนแบบเออ
ค้นพบอะไรตัวเองไหมเหรอ?
ชอบทำขนมทำนู่นทำกับข้าวปลูกต้นไม้
เรารู้สึกว่าเรากินเก่งขึ้นครับ <chuckles> เราสั่งตลอดเวลาเลยตอนอยู่
กินเก่งเหรอ
อยู่บ้านอะ เราทำ ไม่ทำอะไรเรากินอย่างเดียวเลย
จริงเหรอคือไม่ได้ค้นพบว่าเออชอบกิจกรรมอะไรนอกจากแบบทานอย่างเดียว
ใช่ครับ เฮ้ย ผมว่ายน้ำที่ ที่คอนโดบ่อยมากขึ้น รู้สึกว่าชอบ ชอบว่ายน้ำ
เออแต่ตอนนี้งานมันเริ่มกลับมาแล้วงานของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่อาร์ต
ครับผม เริ่มกลับมาแล้วก็ออกบ้านทุกวันเลยครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ออกบ้านทุกวันเลย ก็ได้ไปทำงาน ดีแล้วครับ ไม่อยากอยู่บ้านเฉย ๆ มันน่าเบื่อ ก็ได้ไปทำอะไรบ้าง
อ่ะพอถามเรื่องแบบก่อนหน้านี้ที่มีแบบกรณีของพี่มิวตอนนี้คือเราเคลียร์จบอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะพี่อาร์ต
ครับผม ครับ ครับผม สำหรับ สำหรับกรณีของฝั่งนั้นนะครับ อ่า อาร์ตได้บอกไปในไอจีเรียบ ทั้งหมดแล้วเนาะ แบบว่าทุกอย่างมันเป็นยังไง อะไรยังไง มันเป็นเรื่องยังไง เราก็บอกไปหมดแล้วว่า เออ มันนานมากแล้วแหละ เราก็อยากจะให้มันจบไป ไม่อยากจะให้มันยืดเยื้ออะ มันยืดเยื้อมา สาม ปีแล้วครับ มัน มันไม่ยอมจบ มันไม่ยอมจบเรื่องนี้มานานมากแล้ว แต่เราแค่ต้องการแค่ว่าต่างคนต่างทำ ทำงานของตัวเองที่เรารักดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าขุดคุ้ยขึ้นมากันเลย อะไรอย่างเงี้ย
แต่กับบางคนแบบว่าเออมันยังไม่จบอะไรเงี้ยเรายังไงจะดำเนินการหรืออะไรไงอย่างนี้ไหมพี่อาร์ตหรือรวบรวมแบบ
ครับ จับคนที่ไม่จบเหรอครับมี
เออหลายคนแบบ
ก็ ก็มีแฟนคลับที่ ฟ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทางตัวของศิลปินเองนะครับ แต่ แต่เป็นทางฝ่าย ทางฝ่ายแฟนคลับเองที่ยัง ยังแบบว่า อ่า ยังเอาเรื่องมาพูดไม่จริงอยู่ หรือว่ายังเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาพูดอยู่ ตอนนี้คือผมก็ได้ อ่า ไปฟ้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือไป อ่า ที่สถา สถานีตำรวจแล้ว แล้วตอนนี้กำลังอยู่ อยู่ใน ด อ่า เขาเรียกว่าไงนะ กระบวนการในการค้นหาตัวอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ค้นเจอได้ประมาณสักคน สอง คน สาม คนแล้วครับ
เออคือคือเราจะจัดการแบบยังไงให้ถึงที่สุดไหมเป็นกรณีตัวอย่าง
ใช่ครับผม ผมรู้สึกว่าผมให้โอกาสมาประมาณ สาม ปีแล้วเนาะ ให้โอกาสมานานมากแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แบบว่าเขาพูดอะไรก็ เออ ไม่เป็นไรหรอกช่างเขา เราช่างเขามาตลอด แล้วช่างเขา ช่างเขา ช่างเขา จนเขาแบบ มันมี ต่อให้มันไม่มีเรื่อง หรือว่ามีเรื่องเขาก็ยังจะผุดขึ้นมาแบบ อา เรื่องที่มันไม่จริง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า โอเค ในเมื่อไม่หยุดเราขอดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอ
ตอนนี้ก็
ก็คือเราจะบอกว่าตอนนี้เราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย เราจะไม่ยกเลิกฟ้องเด็ดขาดนะครับ
ยังไงก็ไม่ยอมพี่อาร์ต
ยังไงก็ไม่ยก ไม่ถอนแน่นอน
เออตอนนี้ที่เราทราบเรื่องมันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วรวบรวมพยานหรือว่าตามคนจับคนที่ทำ
อ๋อตอนนี้อยู่ในช่วงการกำลังดำเนิน เรามี account Twitter เรามีแบบว่าหลาย ๆ อย่าง ไอจี Facebook หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบโพสต์ด่าเราอะ เราเก็บรวบรวมหลักฐานมาอยู่ แล้วตอนนี้ก็คือกำลังส่งให้เจ้าหน้าที่แบบสืบสวนอยู่ครับว่าเขาคือใครอะไรยังไง อย่างงี้อยู่ ก็ได้เจอเยอะอยู่ครับ
แล้วแล้วคนที่แบบเขาทำเนี่ยเขาติดต่อหรืออะไรกับเรา
อ๋อเรายังไม่ได้บอกครับผมว่า
อ๋อไม่ได้บอก
ว่าเป็นใครอะไรยังไงตอนนี้คือกำลังรวบรวมให้เยอะที่สุดอยู่ว่าใครที่มาใครที่เขาพูดไม่จริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รวบรวมแล้วก็จะส่งไปทีเดียวเลย
เอออย่างมาเคสกรณีดาราหลายคนก็แบบว่าเออบางคนอาจจะแบบขอขอแบบเออไม่มีนะ ไม่อยากให้ดำเนินคดีของเราจะถ้ามีมาแบบนั้นเราจะโอเคไหมไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมไม่ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วครับผมให้เวลาประมาณสามปีแล้วครับในการที่เขาให้
ไม่เลยเหรอ
เขาพูดหนึ่งคำเขาอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดสองคำเขาอาจจะแบบเอ้ยไม่เป็นไรแต่นี้เขาพูดมาเรื่อยๆๆๆๆๆจนผมรู้สึกว่า โอเคถ้ายังพูดก็เจอกันที่ศาลดีกว่า
คือเรารู้สึกว่ามันทำให้เราเสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียง
นานมาก สุดๆฮะผมเคยโดนแม้กระทั่งไปออกงานแล้วตะโกนด่าอย่างเงี้ยฮะแบบใส่เสื้อซ้ำกัน ก็ไปด่าร้านอย่างเงี้ยครับมันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากทำงานไปช่วงหนึ่งเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า โอเคถ้าในเมื่อมันมีผลกระทบต่อเราเราก็จัดการให้มันจบดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าแล้วอย่างตอนนี้แบบ ได้เขามีโอกาสได้เจอหรืออะไรเงี้ยกับที่ที่ดูเราจะแบบคุยหรือเจอกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
ถ้าตอนนี้เหรอครับถ้าตอนถ้าตอนณตอนนี้เราสามารถคุยกันได้ฮะคุยกันได้แล้วปกติผมมันนานมามากแล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกอะไร
อ่า
ตอนณตอนนั้นแล้วฮะก็เลยเฉยๆแล้ว
ก็คือร่วมงานอะไรกันได้หมด
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอาอินเสิร์ตถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
ครับ ไปไหนอ่ะ